มาเป็นโครงเปล่าๆผมได้มาโครง
ก็คือต้องบอกก่อนใช่ไหมว่า เราได้คันนี้มาเป็นสีเป็นเป็นแต่โครงอย่างเดียว
เป็นแค่โครงไม่มีอะไรเลยมีแค่เนี้ยเนี่ยโครงนะไม่มี
โครงโชว์ของ
ไอเอากระบอกโช้คสเต้ซิกมาทำครับ
อ๋อเป็นแอบซิ่งนิดนึง
ใช่ครับซิง
อยากถามว่าตัวนี้เป็นเครื่องของ
เครื่องในร้อยสิบครับ
ข้างในร้อยสิบลูกอะ
ลูกห้าหกครับลูกคาเซ่
ลูกห้าหกโอ้แล้วตัวดุมอะ
ดุมใช้เป็นของมังกี้ครับพี่
อ๋อมันก็จะเป็นแบบสี่รูให้จับอย่างนี้เลยใช่ไหม
ใช่ครับ
ก็สวัสดีเพื่อนๆนะครับอยู่กับพวกเรา Go Around review Motorbike นะครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมมีรถอยู่หนึ่งคันเป็น minibike เหมือนเดิมนะครับแต่ไม่ใช่ชาลีเดี๋ยววันนี้มาดูกันนะครับว่าเป็นรถรุ่นอะไรนะครับ อ่านี่นะครับก็เป็น Honda dax นะครับ สีแดงอลามเลยมาดูหน้าตาเจ้าของกัน สวัสดีครับผมหน้าตาอาจคุ้นๆนะครับนี่คือน้องสนเองนะครับสนอะไรแต่งนะครับนี่คือคันที่ผมเคยเกริ่นๆไปว่าเขามีรถมินิไบค์อยู่คันหนึ่งนะแต่ยังไม่เคยเอามาโชว์ตัวสักทีนะครับสำหรับแฟนเพจอาจจะเคยเห็น
สวัสดีครับ
หน้าตาของรถเนี้ยคร่าวๆไปแล้วผมมาถ่ายรูปหลายครั้งนะครับทีนี้มาดูกันว่าน้องสนเนี่ยเขาแต่งอะไรกับคันนี้ไปบ้างอ่ะโอเคครับน้องสนมาแนะนำ หน่อยครับว่าทำอะไรกับเจ้าคันนี้ไปบ้าง
ก็มีการทำสีครับ
ทำสี
นี่ครับเป็นมันสีแดงนะ
อ๋อเป็นสีแดงเดิมๆเป็นสีอะไร
เดิมๆมันกลางแล้วพี่มันมาเป็นโครงเปล่าๆผมได้มาโครง
ก็คือต้องบอกก่อนใช่ไหมว่า เราได้คันนี้มาเป็นสีเป็นเป็นแต่โครงอย่างเดียว
เป็นแค่โครงไม่มีอะไรเลยมีแค่เนี้ยเนี่ยโครงนะไม่มีใช่
โครงก็คือตัวนี้เนี่ยตัวนี้ใช่ไหม
ใช่ครับ
โครงอย่างเดียวเลยบางโคลนมีไหม
ไม่มี
คือไม่มีอะไรเลย
ไม่มีอะไรเลย
มีแค่ชุดนี้ชุดเดียว
ใช่ครับ
นะครับเดิมๆมาเป็นสีอะไร
สีดำเลย
สีดำ
ใช่ครับ
อ๋อนี่ทำสีใหม่เป็นสีแดงแดงแก้วนะ
แผ่นแก้วครับ
โอเคเดี๋ยวมาดูอะไรแต่งนะครับชุดบนเป็นของ
อาร์ ซี บี ครับ
เป็น
Racing Boy ปั๊มตู้
ปั๊ม นี่ก็เรียกปั๊มตุ๊กปลาใช่ไหม
ใช่ครับ
สองข้างเลย
ใช่ครับ
อันนี้เป็นเบรก
ครับ
อันนี้เป็น
เป็นคลัช
เป็นคลัตช์คลัตช์น้ำมันนะครับ
ครับ
เดิมๆนี่ Honda Dax นี่เป็นมีคลัตช์มือไหม
มีครับ
มีคลัตช์มือเหมือนกันใช่ไหมอ๋อโอเคต่อมานะครับก็เป็นชุดชิวแต่งสมัยก่อนมันมีไหมแบบเนี้ย
ใช่ครับ ชิว มีนะพี่มีตั้งนานแล้ว
หรอ
ใช่ครับ
อ๋อแต่อันนี้ก็คือเราเอาแต่งให้มันเข้าชุดสีด้วย
ใช่ครับ
อืมโอเคมาดูชุดหน้านะครับต่ออันนี้เป็น
ไฟเลี้ยวพี่
เฮ้ยไฟเลี้ยวเดิมๆเป็นสีขาวอย่างนี้ไหม
ไม่นะพี่ไฟเลี้ยวมันเดิมไม่ใช่ทรงนี้ด้วยซ้ำผมว่า
จริงดิ
อันนี้มันเป็นของชาลีอ่ะ
อ๋อเป็นชาลีใช่ไหม
ใช่
แล้วชุดหน้านี่เป็นของแดกหรือเป็นของชาลี
ชุดหน้านี่เป็นเป็นแผงคอชาลีนะพี่
อ๋อนี่คือยกชุดชาลีมาเลย
ใช่ใช่ใช่
อ่าโอเคนะครับก็สวยงามกันไปนี่
อันนี้เพจโลโก้ฮอนด้า
เพจโลโก้ที่พี่โอเคยบอกว่ามันเป็นอ่าเขาเรียกอะไรนะแผ่นปิดแผงคอ
ใช่ครับพี่
อ่าอันนี้ถ้าเป็นของญี่ปุ่นนี่ก็หลายตังค์กันนะ
พันกว่าบาท
อ่าฮะอันนี้ก็ได้ความรู้มาจากพี่โอจากคลิปที่แล้วพี่โอบอกว่านี่เรียกหนวดกุ้ง
หนวดกุ้งครับ
โอ้โหสไตล์นี้มันต้องแบบหนวดกุ้งรัดนะถึงจะสวย
ใช่ครับล้อมงกล
เอ่อลมกลนะครับโอเคอันนี้เป็นชุดล้อแบบขอบสิบสองนะ
สิบสองนิ้วครับ
ส่วนใหญ่นี่ตอนนี้เขากำลังฮิตแบบไอ้ล้อเล็กขอบแปด
ใช่ครับล้อกว้าง
แปดนิ้วเออหน้ากว้างนะครับแต่นี่เป็นแบบชอบสไตล์สิบสอง
ใช่ครับ
นะยางบางๆหน่อย
ใช่ครับ
นี่มาดูชุดหน้าชุดหน้าเป็นระบบ upside down อันนี้ก็สำนักเดียว
ใช่ครับ
โอบางลาน
ครับโอ
นะก็คือของพี่โอเหมือนกัน
โอเอง
อ่า <laughs> โอเอกอันนี้ต้องบอกก่อนว่าไม่เหมือนชาวบ้านเขามากเลยอันนี้เป็นหัวโช้คของ
ครับ ไอเอากระบอกโชว์สเตย์ซิกมาทำครับ
อ๋อเป็นแอบซิงนิดนึง
ใช่ครับจริงไม่มันหาขามันหาคาลิปเปอร์ง่าย
อ๋อหาขาตัวจับ
เพราะตรงนี้เรามีอยู่แล้วขาตัวนี้เรามีเราก็กระบอกตัวนี้ไปใส่ซะจะได้ไม่ต้องไปตัดขาใหม่
อ๋อ ก็ก็ก็ส่วนส่วนหนึ่งก็คือเราก็เอาอะไรแต่งจากร้านเราเนี่ยไปใส่ด้วย
ใช่ไปแปลงครับเพราะว่าโอเองโอเองเขาใส่ดัดแปลงอยู่แล้ว
อืม โอเอง <laughs> โอเคนะครับผมสวยดีนะงานเนียนๆหน่อย
ใช่
นะครับผมเดี๋ยวเรื่องราคานะเรามาถามท้ายคลิปนะครับฝั่งนี้เออถามหน่อยว่าชุดเนี้ยใหม่ขึ้นไหม
ไม่ได้ขึ้นเพราะว่าไม่ได้ใส่กระปุกใหม่
อ๋อก็คือไม่ได้ใส่แบบกระปุกไม้แต่เรามีนะเรามีกระปุกไม้นะครับนี่เรามีกระปุกไม้
ใช่ ใช่ครับ แต่จริงๆมันมีแบบดิจิตอลนะพี่
อ๋อเดี๋ยวนี้มันมีดิจิตอลแล้วใช่ไหม
ใช่ที่เป็นวัดกับจานเนี่ยที่ผมว่าจะใส่อยู่เหมือนกัน
อ๋อ ก็คือเป็นโปรเจกต์ต่อไป
แต่ยังไม่ว่างใช่ยังไม่ว่างเลย
อ่าแค่นี้ก่อนอ่ะต่อมานี่ครับนี่เด่นๆเลยแดก อันนี้คือ
Oil cooler ครับ
oil cooler นะครับ ของ
โมลินครับ
โมลิน
ชุดนี้
ชุดนี้เท่าไหร่
ไม่แพงก็สองพันกว่าบาทแต่
สองพันกว่าบาท
แท้ใช้ดีเลยพี่
ปัจจุบันก็ยังราคานี้อยู่
ไม่ตกเลยราคานี้เลยครับ
เอ๊ะเออพี่เพิ่งเห็น ไอช่วงเนี้ยที่เขาจับ oil มาเนี่ย มันเป็นมาอย่างนี้เลยหรือว่าช่างเขาทำให้
อันนี้พี่โอเองจัดให้ครับ
อืมอ๋อพี่โอก็จัดแปลงให้หมดเลย
ใช่ครับ
อ๋อเฮ้ยกันสะบัดก็หล่ออ่ะ อันนี้กันสะบัดก็งานแปลงเหมือนกัน
ใช่ครับพี่
อ๋อนี่คือสร้างสร้างจุดยึดที่โค้งใหม่เลย
สร้างเจาะโค้งเข้าไปแล้วก็เอา อันนี้มันใช้เอาส่งโซนิกมาแปลง
อ๋อเฮ้ยของโซนิกจับได้พอดีเลยเหรอต้องต้อง
ต้องไปคว้านรูหน่อย
อ๋อควานเพิ่มหน่อยนี่นะครับ
ของโซนิกมันจับที่แกนไง อันนี้เราจับข้างนอกแกน
อืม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 ควานสวยมากเลยนะ
ใช่ครับ
อ่าเพื่อนๆไว้เป็นแนวทางนะครับ ว่าสามารถเอาตัวประกับเนี่ยจับกันสะบัดเนี่ยของโซนิกมาแปลงใส่ได้ แต่อาจต้องควานรูเพิ่มอ่าแกนตัวนี้เป็นแกนตัวเล็กนะ
ใช่ครับแกนเล็ก
เป็นแกนเล็กนะครับ โอเค ต่อมาโหชุดนี้อะไรเต็มมาก อันนี้ที่เห็นได้ชัดนะครับ อีกจุดหนึ่งก็คือ อันนี้เลยคลัตช์น้ำมันที่
อ่าเป็นปั๊มขัดน้ำมัน
เอ่อที่น้องบอกไปเมื่อกี้ อันนี้ขอกำกำให้ดูหน่อยได้ไหมว่าว่ามันแข็งไหมอยากรู้
ได้ครับนี่ครับ
ไม่ใช่กำอย่างนี้ <laughs> แหมอันนี้ก็ฮา
นุ่มๆครับ
โอ้โหกำลังกำลังดีนะ
กำลังนุ่มอะครับกำลังเหมาะไม่นิ่มเกินอะครับมันก็ต้องมี
เออ อ่าไหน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 ก็มาถึงบริเวณที่เป็นเครื่องแล้ว
นิดนึง
อยากถามว่าตัวนี้เป็นเครื่องของ
เครื่องในร้อยสิบครับ
ข้างในร้อยสิบลูกอะ
ลูกห้าหกครับ ลูกคาเซ่
ลูกห้าหกโอ้โหนี่นี่คือรถมันจะเอาอยู่ไหมวะเนี่ยคันแค่เนี้ย
ได้ไหมพี่มันก็นุกดีนะ
<laughs> อ๋อก็คือ
ใช่
ก็ก็ได้อยู่
มันก็เติมนุกๆอ่ะอ่า
ดึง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 ใช่ไหมครับแต่ปกติส่วนใหญ่รถคันนี้ผมบอกเลยนะสายจอด
นิดหน่อย ใช่ครับ ฝุ่นเฟินคลังเลย
<laughs> โอเคครับอ่ะต่อมาชัดๆเลยนี่ อันนี้เป็นปั๊ม
ปั๊มกระทุงครับ
ของ
ของ Racing Boy เหมือนกัน
นี่ อาร์ซีบี
ยี่ห้อนี้คือใช้ดีมากพี่
นะครับ
แล้วมันของแท้ราคาไม่แพงเลย หลักร้อยทั้งนั้น
อืม
ใช้ดี
อืมไม่รั่วไม่ซึมเลยนะ
ไม่รั่วไม่ซึมเลยครับ
เออแน่นอนเลยว่ะนะครับ ก็ส่วนใหญ่ของอะไรก็จะเป็นพวกชุดชุบนะน็อตชุบน็อตเลด
น็อตเลสทั้งคัน
น็อตเลดทั้งคันพยายามไล่ครบนะครับอันนี้
ใช่ครับอันนี้จะไล่เป็นเลส
อันนี้มือเปิดประตูใช่ไหม
ใช่ครับวันนั้นทอดประตูบ้านที่บ้านมาไม่ใช่พี่
เฮ้ยไม่ใช่ อันนี้เขาเรียกอะไรมือยก
มือยกครับ ยกรถ
อ่าไว้ยกรถตั้งนะครับแบบนี้อ่ะต่อมาทางนี้นะครับ
ใช่
ที่เห็นชัดๆเลยก็คือท่อ
มีท่อครับ
อันนี้ท่อเป็นงานของ
งานแท้ครับตัวนี้
แท้แท้ยังไงครับเนี่ย อธิบายได้ไหม
ก็ มันใส่ได้เลยอะพี่ ผมไปสั่งที่ร้านท่อมา ถ้ามันไม่แท้มันก็จะใส่ไม่ได้
อ๋อก็คือแท้ของนี้ก็เออแท้ในที่นี้ก็คือน้องมันบอกว่าคือใส่ได้เลย
ใส่เลยตรงรุ่นแท้
เออถ้าคือปลอมก็คือใส่ไม่ได้
ใช่ครับ ของปลอมมันใส่ไม่ได้
อืมสาระนะ <laughs> เอาไปว่าอันนี้สรุปว่ามันใช่มันใช่งานแท้ญี่ปุ่นไหม
อ่ะ ไม่ใช่ครับ อันนี้เป็นงานบ้านเราบ้านเราใช่
อ๋อ งานสร้างอ่างานสร้างบ้านเรา
ก๊อปก๊อปทรงมา
อ่าก๊อปทรงมาก็ได้อยู่นะสวยเลยนะอ่าโอเคมามาชุดปั๊มหลังนี่แอบอยู่เสียดายนะท่อมันบังอันนี้เป็นปั๊มหลังของ
ใช่ครับ ของผมเองครับ ผมซื้อมาใส่
จ้ะ <laughs> หมายถึงว่ารุ่นมันดิ
อ๋อมันเขาเรียกว่าปั๊มโมโตทีครับปั๊มเต่าอะไรเงี้ยแต่ที่ตัวนี้เป็นงานสำเนานะพี่
ปั๊มเต่า อ๋อคือไม่ใช่งานแท้
ไม่ใช่งานแท้ครับ
อ๋อแล้วอันนี้เออพี่ถามหน่อยว่าตัวเนี้ยเราสร้างเองใหม่หมดเลยใช่ไหม
ตัวคาลิเปอร์เนี่ย
เนี่ยขาใช่
ผมเอาของ เค อาร์ มาแปลงใส่
โอ้
เค อาร์ มันจานหลังสองร้อยยี่สิบไง
อืม
แล้วจานที่ผมใส่มาสองร้อยยี่พอดี
อันนี้ก็คือเราแปลงขาจับ
ใช่ครับ
มาถึงตรงนี้เลย
ใช่ครับ
อ๋ออันนี้ก็สร้างเพิ่มใช่ไหมเพราะเพราะเดิมๆถ้าจำไม่ผิดก็คือขาจับมันอยู่ข้างใน
ใช่ครับ ไม่มี ใช่ครับอยู่ไหนมันเป็นแบบเสียบ
เออไหนๆก็มาถึงจุดนี้ละสวิงอาร์มเนี่ยของแดกกับชาลีเหมือนกันไหม
ไม่ทราบอ่ะพี่อันนี้
อ๋อไม่แน่ใจใช่ไหม
อันนี้ช่างเขาแนะนำผมมาอีกทีนึงฮะผมก็เออโอเคครับ
อืมอืมแต่ดูจากรูปทรงก็ไม่น่าต่างกันเท่าไหร่นะ
ใช่คล้ายๆกันเลยนะ
อ่า อ่าถ้าเพื่อนๆมีความรู้นะครับก็ช่วยคอมเมนต์บอกทีนะครับว่าสวิงอาร์มหลังเนี่ยแดกกับชาลีมันต่างกันไหม อ่ะโอเคทีนี้มาถึงชุดนี้นี่ชุดนี้เท่าที่ผมทราบมาเนี่ยราคา
โอ้โห พอได้เลยพี่เห็นอย่างเงี้ยเห็นเป็นเหล็กโง่ๆเนี่ยโอ้โห
แป้นจับ
ใช้ท้ายเนี่ย
เขาเรียกอะไรแป้นจับไฟท้ายกับไฟเลี้ยว
ป้ายทะเบียนเออเนี่ยชุดหลังของมันอะ
นะครับ ชุดหลังชุดนี้เท่าไหร่จำราคาได้ไหม
ผมว่ามี คันก็บ้านเหมือนกันนะ
เฮ้ยตอนเราเราได้มาเนี่ยเป็นงานชุบแบบนี้ไหม
เป็นอย่างมาอย่างนี้เลยพี่
งานชุบอย่างนี้เลยใช่ป่ะ
มาอย่างนี้เลยซื้อของเก่ามาแต่ว่ามันชุบมันเริ่มเก่าแล้วแล้วก็ไปชุบใหม่
อืม อืมแล้วส่วนไฟเลี้ยวกับไฟท้ายแน่นอนไม่ใช่ของเดิมแน่
ไม่ใช่ครับ
มันเป็นไฟเลี้ยวแต่งใช่ไหม
ของพุชลีพี่
อ๋อพวกชาลีมาแปลงใส่ได้เหมือนกัน
ใช่ครับ
นะครับอ่ะเมื่อกี้ผมไล่มาจากข้างหน้าลืมถามไปเลยมงคลมงคลนี่เป็นของแดกตรงรุ่นถูกต้องไหม
ครับ
หน้าหลังเลยไหม
ไม่ใช่ดิพี่อันนี้บุคคลชาลี
อ๋อนี่ของชาลีเหมือนกันแต่มันแปลงใส่ได้
ใช่พี่ ของแดกมันจะสั้นๆหน่อย
อืมอ๋อแดกมันจะ
ปกติแดกมันจะเป็นรถแบบเออสูง
อ๋อก็คือแดกอ๋อก็จะกุ้นๆใช่ไหมถูกต้องไหม
ๆใช่ใช่ใช่พุ่นสั้นๆใช่ครับ
อ๋อนี่ก็คือเป็นมงคลชาลี อ่าอันนี้เป็นมงคลเหล็กด้วย
ใช่เหมือนอันนี้เป็นงานใหม่เพราะใช่มาตีใหม่อ่ะแต่มันเป็นเหล็กนะอันเนี้ยเป็นเหล็ก
งานใหม่ อืม อ่าฮะอ่าฮะ
มันมีงานพลาสติกกับงานเหล็ก
อืมถ้างานพลาสติกก็จะไม่ไม่ไม่ค่อยโอเคนะ
ไม่ค่อยโอเคมันก๊อกแก๊กงงแงงนะพี่
อ่า อ่าอ่า
อันนี้คือทำทรงมาตีครอบตีปีกตีบ้ามาเนี่ย
อ่า
มาตีขึ้นมาใหม่
เฮ้ยอันนี้จานเราจานหน้ากับจานหลังเนี่ยเหมือนกันไหม
เหมือนกันเลย
ไซส์เบอร์เดียวกันเลยใช่ไหม
ใช่ครับ
อันนี้จานแต่งของอะไรครับเนี่ย
ของนิซินครับ
นิชิน อ๋อโอเคข้างหน้าก็เป็นเหมือนกันเนาะย้อน
แต่เป็นงาน
ย้อนกลับไปดู
มันเป็นงานไทยเอกสารนะพี่
ก็คือเป็นงาน
สำเนาครับ
สำเนา นะครับ
งานไทยเอกสาร
งานไทยเอกสาร <laughs> โอเคเดี๋ยวมาดูใต้เบาะสักหน่อยดีว่าหน้าตาใต้เบาะเป็นไงเพื่อบางคนยังไม่รู้นะครับว่าถังน้ำมันหน้าตาเป็นไงอ่ะเดี๋ยวเปิดหน่อย อ๋อเฮ้ย ถังมีแค่นี้เองเหรอ
อ๋อถังมันจะซวบซวบอ่ะเสียบเข้ามาอยู่ข้างหน้าเนี่ยครับยาวมา
อ๋อก็คือเป็นคล้ายๆเอ่อเรียกไงอะเป็นกลวยเข้าไปข้างในเนี่ยเหรอ
ใช่ครับทรงยาวเข้าไป
อ๋อยาวถังรู้ไหมว่าได้ประมาณกี่ลิตร
ผมรู้ว่าได้ประมาณสี่สิบบาทอะครับเพราะผมไม่รู้ว่ากี่ลิตร
โอ้ ยประมาณลิตรนึงดิ ได้ไหม
เกินเกินลิตรประมาณสองลิตรได้ไหม
ประมาณสองลิตรนะเฉลี่ยนะครับอ๋อแล้วนี่ก็คือเป็นชุดพวกเก็บสายไฟข้างล่าง
อ่าใช่ครับอันนี้
อ๋ออันนี้เราจริงๆ
มีแบตเตอรี่อยู่นี้
อืมอ๋อนี่แบตเตอรี่คือจริงๆมันน่าจะมีกล่องปิดใช่ไหม
อืม ใช่ครับมีกล่องปิดแต่ผมยังหาไม่ได้สักที
อ๋อโอเค อ่ะทีนี้ตัวนี้เลยเด็ดมากตัวเบาะทรงสวยมากเลยนะ อันนี้เขาเรียกเบาะท้องเรือใช่ไหมสน
ใช่ครับ
ตัวนี้กี่บาท อันนี้เป็นงานใหม่
งานใหม่ครับพี่แต่ว่านานแล้วน่าจะไม่เกินสามพันนะพี่ตัวนี้
สามพันนะครับ
สองปีแล้วอะลืมไปแล้ว
โอ้โอ้โอ้สวยสวยสวย
แต่งานเขาดีนะหนังหนึ่งอะไรพวกเนี้ยพี่
ทรงสวยมากเลยอ่ะ
ไม่ไม่ลุยไม่อะไรเลยอะ
เออ
วัสดุเขาดี
ตัวโครงตัวโครงนี่คือเป็นโครงเหล็กถูกต้องไหม
อันนี้
เออเป็นโครงเหล็กเนาะ
ใช่ใช่โครงเหล็กโครงเหล็ก
เออใช่ใช่เป็นโครงเหล็กหมดเลย
ใช่แล้วมีการในนี้ด้วย มันจะไปโคกกับโครงอะ
อืมค้ำโครง
ทำโครงทำโครง
อ่าค้ำโครง โอเค โอเคครับทีนี้เรามาต่อด้านหลังอีกฝั่งหนึ่งอันนี้เป็นโช้คของ
ของงานบริษัทไทยนะครับซึ่งตัวเนี้ยผมไปสั่งตัดมา แต่มันไม่ใช่ของเออร์เลนหรอกครับพี่
อืม ก็คืออันนี้เอาเราติ๊กเกอร์มาแตะเฉยๆก็คือเป็นงานไทยอันนี้เป็นงานประกอบไทยถูกต้องไหมสั่งทำพิเศษ
งานใช่มันเป็นงานประกอบ ใช่ ใช่เราต้องการความเตี้ยสองร้อยห้าสิบมิลไง
อ๋อนี่คือระยะสองร้อยห้าสิบ
ใช่แต่มันไม่มีผมไปหาตามท้องตลาดมันมีแค่สองหกห้าอะไรเงี้ย
อืม อ่าสรุปง่ายๆก็คืออันนี้ส่วนส่วนสั่งทำมา
ผม ใช่สมสั่งทำมา
โอเคอ่ะทีนี้ต่อไปอ่ะจบเรื่องโช้คไปแล้ว อันนี้คืออะไรครับผม
อันนี้คือเอ่อถังดักไอพี่
ถังดักไออันนี้ก็คือต่อเข้าเครื่องเลยใช่ไหม
ใช่ครับ
อ๋อสายเข้าไปในเครื่องตรงนู้น
ใช่ครับ
โอเคต่อมาครับผม
บังโซ่
อันนี้ บังโซ่อันนี้ของตรงรุ่นไหม
ของแดกใช่ใช่บังโซ่แดกเป็นอย่างนี้เลยพี่
อืมมือเป็นทรงนี้เลยใช่ไหม
พวกชาลีเขาว่าชอบเอาของแดกไปใส่นะเพราะว่าทรงทรงมันได้ไอของชาลีมันจะเป็นยาว
อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อ อืมก็จะเป็นทรงคล้ายๆกันนี่แหละ
ๆใช่ครับ
ถูกต้องไหม
ถูกต้องอ่ะ
โอเคต่อมาอันนี้หัวใจหลักเลย ทำไมหน้าตาแปลกๆคาบู
คากิ คาบูครับ
<laughs> อ่าเป็นของรุ่นอะไรครับเนี่ย
คาบูเคพี่อันนี้เคเลียม
เอ้ยนี่แต่งคอมาด้วยใช่ไหมเอ้ยแต่งปากมาด้วยใช่ไหมเนี่ย
ใช่ปากสามสิบมิลครับ
อืม
อันนี้เป็นงานต้องเรียกได้ว่ามันถูกมากพี่เป็นงานโรงงานไทยทำไม่ใช่จีนทำนะไทยใช้ดีมากพี่ราคาหลักร้อยเองแต่แบบนิ่งมาก
อืม อืม อ่าอันนี้ใครสนใจนะครับก็ติดต่อมาที่ร้านสนอะไรแต่งได้เลยนะครับ
ใช่อันนี้แบบ ใช่ครับอันนี้แนะนำเพื่อนๆเลยแบบใช้ดีมาก
เฮ้ยแต่จบจริงนะเดี๋ยวท้ายเดี๋ยวท้ายคลิปเราจะมีให้ฟังเสียงกันด้วยโอเคครับผม
ชอบจริง
อ่าทีนี้มาถึงข้างหน้า
ครับ
ล้อเนี่ยที่เป็นก้านๆอย่างเงี้ยเป็นล้อเดิมมันไหม
อันนี้เขาเรียกว่าแม็กคอสิบสองเป็นยี่ห้อฟอลคอนครับ
อ๋อก็จะเป็นทรงนี้เลยเป็นก้านๆห้าใบ
ใช่ครับใช่ครับ
อ๋อ
แต่นี่
แล้วตัวดุมอ่ะ
ดุมใช้เป็นของมังกี้ครับพี่
อ๋อมันก็จะเป็นแบบสี่รูให้จับอย่างนี้เลยใช่ไหม
ใช่ครับใช่
ก็คือล้อตัวเนี้ยจะต้องใส่กับพวกดุมของมังกี้
ใช่ครับ
อืมเออสวยอ่ะ
แม็กฟอลคอนสิบสองนิ้วจริงๆมันมีครอบสิบด้วยนะ
อ๋อมีขอบสิบด้วยใช่ไหม
ใช่ครับ
เดิมเดิมแดกล้อขนาดเท่าไหร่
สิบนะพี่
สิบนิ้วใช่ไหมครับหน้าหลังเลยใช่ไหม
ใช่ที่ผมเห็นนะ ใช่ครับ
อืม
มีแฮนด์ทรงนีบ
อ่านี่มาถึงแฮนด์อีกทีหนึ่งกลับมาที่แฮนด์นะครับเมื่อกี้ผมลืม
แฮนด์ทรงนีบ
เป็นสไตล์แบบยุ่นยุ่นยุ่น
ยุ่น เวลาขี้อารมณ์ก็จะประมาณนีบๆหน่อย
อ่านีบๆหน่อยนะนีบๆแขนเราหน่อยนะครับตรงนี้
ใช่ถ้าคนไม่ชินก็จะรู้สึกแปลกๆแต่เรา
อ่าอ่าอ่าเฮ้ยแต่สวยแต่สวย
เราเน้นทรงไงพี่
อ่าส่วนใหญ่รถจอดแหมอันนี้คือตัวอะไรเอ่ย
ใช่ครับ อันนี้โอเองก็ทำให้เหมือนกันครับเขาเรียกว่า
มันเป็นตัว balance แฮนด์ป่ะ
balance แฮนด์ใช่ครับ
อ๋อการแบบแฮนด์โยกใช่ไหมครับเพราะว่าบางทีเนี่ยแฮนด์มันขึ้นมาสูงอย่างเงี้ยข้างบนมันอาจจะโยกได้
ใช่ครับ ใช่ครับมันมันมีโอกาสใช่ครับ
ก็เลยต้องใช้ตัวนี้ช่วยอันนี้เป็นงานไทยประดิษฐ์
ครับประคองใช่ครับใช่
เป็นพี่โอทำใช่ไหมเนี่ย
ใช่โอเองประดิษฐ์ให้ครับ
โอ้โหสุดยอดใครสนใจนะครับติดต่อพี่โอได้เลยนะครับตรงนี้ถ้าใครที่ใส่แฮนด์
พี่โอเอง
Dax อยู่แล้วแฮนด์เกิดสั่นนะครับใช้ตัวนี้ช่วยได้
ดีมากเลยนะพี่
อ่าโอเค
ผมว่าถ้าไม่มีรู้สึกว่าแฮนด์มันจะแบบ สั้นๆเหมือนกันนะ
ครับผมราคาที่ทำรถคันนี้ไปทั้งหมดประมาณเท่าไหร่ครับผม
มันเจ็บเป็นดอกๆอะพี่แต่ผมว่ารวมๆถ้าแต่แสนได้อยู่นะแต่แสนได้อยู่นะ
อ่าเอา เกือบเกือบแสนใช่ไหม
เพราะว่าใช่เพราะช่างเขาบอกเบิกก็สนสามหมื่นสนสองหมื่นสนสามหมื่นอะไรเงี้ย
อ๋อก็คือก็คือเราทยอยให้ไม่ใช่เป็นก้อนเดียวใช่ไหม
ใช่ ใช่แล้วไม่มีจุกจิกของที่ผมเอามาเองด้วยไง
อืมก็คือเราก็มาทำเพิ่มนิดๆหน่อยๆด้วยก็
ใช่
รวมๆแล้วก็แตะแสนอยู่
ได้อยู่นะพี่
โอ้ นะครับอ่ะเดี๋ยวสุดท้ายแล้วเดี๋ยวให้น้องสนเขาลองสตาร์ทเครื่องให้ฟังคิดว่าหลายๆคนอยากจะฟังแล้วแหละว่า มันดังยังไงโอเคครับเดี๋ยวให้น้องสนสตาร์ทให้ฟังเลย
โอเคครับ
โอ้ท่อดังเพราะอยู่เหมือนกันนะ นี่คือทีเดียวติดเลยนะครับ โอเคนะครับเอาเป็นว่ารถคันนี้ติดและขับได้แล้วเพื่อนก็ได้ดูรถของน้องสนไปแล้ว Honda Dax นะ
ไว้เป็นแนวทางให้เพื่อนๆครับเพื่อเพื่อนๆ
อ่าดัชชุนดัชชุน
อยากทำอะไรเงี้ย
อ่าดัชชุนก็คือเป็นหมา
ใช่ครับ
ไส้กรอกคันยาวๆซึ่งบางทีนะเขาใช้เรียกแทนเจ้ารถ Honda Dax ตัวนี้นะครับอ่ะโอเคยังไงคลิปนี้เราก็ขอฝากเพื่อนๆนะครับไว้เป็นอีกหนึ่งผลงานหนึ่งไว้ติดตามช่องผมด้วยแล้วก็ติดตามผลงานน้องสนด้วยยังบอกว่ายังเหลือในคลังอีกหลายคันมากนะครับเดี๋ยวว่างๆผมจะทำคลิปรีวิวของรถแต่งสำนักนี้อีกนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับผม